ข่อยกับหัวตอนตัวเว้ย
เอายากอีหยังแหละ
จักแล้ว
เบิ่งอีเกิ่งพี่น้องพุ่น อีเกิ่งบ้านข่อยก็มีเด้ พุ่นอีเกิ่ง
ใส่เห็นอยู่บ่เอาอีเกิงยังคนนั่งหลังพัก
เห็น พุ่นเด้ อีเกิ่ง ครูบ่ให้เอิ้นอีเกิ่ง
อีโมงเดือนดาว
ครูบอกให้ เอิ้นดวงจันทร์
พระจันทร์
เออให้เอิ้นพระจันทร์ว่าซั่นบ่ให้เอิ้นอีเกิ่งว่าซั่น
พระจันทร์เสี้ยวกลางวันพระอาทิตย์กลางคืนพระจันทร์ตัว
อืม
กลางเวนตะเวนกลางวันตะเวน กลางคืนอีเกิ้ง
โอ้ย ก็ลงก็เอิ้นอีเกิ่งเบิดแฮง
เราก็สิว่าภาษาไทยวันละคำอีกละไป
เออ
คุณครูไหนสอน
พุ่น
คุณครูได้สอน
อืม คุณครูบุญเรือน
ครูสะอิงกับครูเจริญบ่ได้สอนข่อยแบบนี้
ครูบุญเรือนติอยู่บ้าน
โอ้ยสื่อขวดเจ้ามาอาทับเทนอน
มาอีกล่ะพี่น้องมาสุมหัวกันเฮ็ดของกินของอยากอีกล่ะ นั่นพุ่นน่ะผักด่างขม
ขมกับขม
ผักด่างขมขมและขม
ขมและขมและขมและขม
อืม
บอกผมปานนานมื้ออื่นให้ดำพริกสะเดา
มาอีกแล้วอืม
เออ
พุ่นน่ะ
ผักบุ้งผักบุ้ง
พุ่น
จอย
บำรุงสายตาเด้อผักบุ้งบำรุงสายตา
จอยจอยมือนี่ล่ะ
พุ่น
เริ่มสิจอยแล้วเด้
โอ้ยแม่ ผักบุ้งบำรุงสายตา
บำรุงสายตาบำรุงไอ้พุงนำ
ซองเห็นหอดพูดจริงปิง
อืม ผักผักและผัก
พักกันแล้วค่ะเอาที่คืออาบน้ำแล้วอ่ะ
อืม
อย่าเฝ้ากินก้อนหมูแต่กินข้าวพร้อมหมูมันยังแซ่บ
โอ้ยก็ยังว่า บ่มีหยังดอกมาพ้อกัน
เราบ่กินพร้อมหมู่ดอกเราอยากอายหมู่
หาแต่เรื่องกิน
กินข้าวกับหมูมันจะแซ่บกว่า
ปานนั้นว่าแต่โตตึงโตตึง
ปลากระตัวใหญ่ๆสวดๆเด้อกันเด้อ ปลาตัวใหญ่ๆสวดๆ
พุ่นน่ะ ปลาเบิ่งปลา
นอนเฮียงกันเฮ็ดอ้อยซอย
พุ่นน่ะ ปลานิ้วนางเลยปลาข่อย
โอ้ยยังว่า
ไอ้พวกหาน่ะมันก่อยเฮียงว่ะ
มีแต่แนว
บอกโอ้บอกเออโทษดีด่ะ
เดี๋ยวโทรหาบักหุ่มก่อน
อืมโทรเบิ่งโทรเบิ่ง
มันได้หลายก็ในแดงอยู่
มาเฮ็ดกับข้าวกับปลากินกัน
อืม
อืม